สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ สิบ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เรามีข่าวชอนได้ผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันลาออกจากตำแหน่งมาฝากกันและยังมีข่าวควิซ่าควาราสเคเลียนักเตะของทีมนาโปลีมาฝากกันด้วยตอนนี้เราไปดูผลบอลที่ลงเล่นเมื่อคืนกันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้เราได้ทีมเรอัลมาดริดเข้าไปชิงฟุตบอลรายการซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญากับทีมบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วหลังจากที่พวกเขาเอาชนะทีมเรอัลมายอร์กาสามประตูต่อศูนย์ในรอบสี่ทีมสุดท้ายเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมบาร์เซโลนาจะเล่นกับทีมเรอัลมาดริดในรอบชิงชนะเลิศรายการซูเปอร์โกปาเดเอสปัญญาในคืนวันที่ สิบสาม เดือนมกราคมนี้คราวนี้เราไปดูผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบที่สามกันบ้างทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับทีมคาร์ดิฟศูนย์ประตูต่อหนึ่งทีมเอฟเวอร์ตันชนะทีมปีเตอร์โบโรสองประตูต่อศูนย์และทีมฟูลแลมชนะทีมวัตฟอร์ดสี่ประตูต่อหนึ่งส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่าวันนี้เราขอไปเริ่มเล่าข่าวกันที่ทีมพลีมัธอากายทีมบ๊วยทีมในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ของลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันก่อนฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ทีมพลีมัธอากายจะมีการประกาศแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่โดยมีมิรอนมุสลิตอดีตผู้จัดการทีมเซอร์เคิลบรูซทีมในลีกประเทศเบลเยียมเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งที่จะได้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมพลีมัธอากายคนใหม่ต่อจากเวรูนี่ที่ได้ลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาทั้งนี้ผลงานของมิรอนมุสลิตก็คือเขาพาทีมเซอร์เคิลบรูคจากอันดับโซนท้ายตารางขึ้นมาจบอันดับที่หกได้สำเร็จ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมบอร์นมัธฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรนาโปลีสามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมบอร์นมัธเพื่อขอยืมตัว ฟิลิปบิลลิงนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์ก อายุ ยี่สิบแปด ปีของทีมบอร์นมัธ เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมนาโปลีในเดือนมกราคมนี้ในรูปแบบการยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับมีเงื่อนไขไม่บังคับซื้อ ในราคาค่าตัวประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านยูโรด้วย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปีศาจแดง manchesterunited เมื่อวานนี้มีข่าวลือออกมาว่าทีมโคโมทีมในกันโชเซเรียไออิตาลีพวกเขาก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ให้ความสนใจในการยืมตัวมาคัสแรดฟอร์ดนักเตะกองหน้าทีมปีศาจแดงเพื่อให้นักเตะได้ย้ายมาร่วมทีมแต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเขาได้บอกว่าโอกาสของแรดฟอร์ดกับโคโมไม่มีเลยแม้แต่น้อยและไม่มีการพูดคุยใดๆเกิดขึ้นด้วยซ้ำอีกหนึ่งข่าวของทีมปีศาจแดงฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสร manchesterunited สามารถบรรลุข้อตกลงเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับอามัดดิยัลโลนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติไอวอรี่โคสต์อายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมปีศาจแดงนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมปีศาจแดงจนถึงปี สองพั พันสามสิบ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมอาร์เซนอล ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรอาร์เซนอลได้ตัดสินใจที่จะปล่อยตัวมาควินยอสนักเตะตำแหน่งปีกทีมชาติบราซิลชุด ยู ยี่สิบสาม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีของทีมปืนใหญ่ไปให้ทีมครูเซโลทีมในลีกประเทศบราซิลยืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเอฟเวอร์ตัน สโมสรเอฟเวอร์ตันได้ออกแถลงการประกาศแยกทางกับชอนไดผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วด้วยความยินยอมพร้อมใจของทั้งสองฝ่ายและให้ทางเซมุสโคแมนและเลตันเบนให้เข้ามาคุมทีมเอฟเวอร์ตันชั่วคราวแทนไปก่อนซึ่งทางเดวิดออสตินก็ได้รายงานว่าเดวิดมอยอดีตผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันได้กลายเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะกลับเข้ามาคุมทีมเอฟเวอร์ตันอีกครั้งส่วนโชเซ่มูรินโญ่คนที่มีข่าวว่าจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมเอฟเวอร์ตันคนใหม่ทางเดวิดออสตินได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้าเป็นข่าวอัปเดตความคืบหน้าของนักเตะที่ทีมเรือใบสีฟ้าสนใจฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กได้รายงานถึงความคืบหน้านักเตะสามคนที่ทีมแมนซิตี้สนใจนักเตะรายแรกคือโอมามามุดนักเตะกองหน้าของทีมแฟรงก์เฟิร์ตตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวทางวาจากับโอมามามุดนักเตะกองหน้าของทีมแฟรงก์เฟิร์ตเรียบร้อยแล้วและในตอนนี้ทีมแฟรงก์เฟิร์ตได้รับทราบรับรู้ถึงเรื่องที่นักเตะอยากที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนซิตี้แล้วด้วยทางทีมแฟรงก์เฟิร์ตจึงได้ตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโรส่วนนักเตะคนที่สองคืออับดูโคดี้คูซานอฟนักเตะกองหลังทีมลองนักเตะคนที่ทีมเรือใบสีฟ้าสนใจนักเตะรายนี้ทีมเรือใบสีฟ้าได้มีการยื่นข้อเสนอ ห้าสิบ ล้านยูโรบวกกับเงินค่า add-on อีกจำนวนหนึ่งให้กับทีมลองอย่างเป็นทางการแล้วส่วนนักเตะรายที่สามรายสุดท้ายรายที่ทีมเรือใบสีฟ้าต้องการก็คือวิโตเรนักเตะกองหลังของทีมพันเมรัสตอนนี้ทีมแมนซิตี้กำลังมีการเจรจากันอยู่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปซึ่งทางทีมพันเมรัสได้มีการตั้งค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ที่ สี่สิบ ล้านยูโรถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตเพิ่มเติมทางช่องของเราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้เป็นข่าวของทีม liverpool เดวิดออสตินได้รายงานว่าสโมสร liverpool อาจจะตัดสินใจเข้าร่วมวงล่าตัวควิชาควาราสเคเลียนักเตะปีกทีมชาติจอร์เจียอายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมนาโปลีเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมหงส์แดงในเดือนมกราคมเนื่องจากโอกาสที่นักเตะจะตัดสินใจที่จะย้ายทีมในเดือนมกราคมมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนอกจากทีมหงส์แดงแล้วก็ยังมีทีม chelsea ที่อาจจะเข้าร่วมวงล่าตัวนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกันแต่จนถึงตอนนี้ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ยังเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวนักเตะรายนี้เนื่องจากทีม เป เอส เช ได้มีการเข้าไปติดต่อทั้งตัวนักเตะและทีมนาโปลีมานานแล้วตอนนี้ทีมนาโปลีได้ตั้งราคาค่าตัวนักเตะรายนี้รวมค่า add-on ไว้ที่ แปดสิบ ล้านยูโร เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ